ไปต่อกันที่เรื่องของนักร้องลูกทุ่งสาวแดนสตอกันบ้างดีกว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นใช่ไหม
ใช
ก่อนหน้านี้ก็ได้เจอมรสุมดราม่าหนักนะครับรวมถึงเจอพิษโควิดไปด้วยจนกระทั่งต้องออกมาประกาศปิดค่ายเพลงยกเลิกสัญญากับศิลปินในค่ายนะครับเพื่อปรับปรุงค่ายแล้วก็ตั้งแต่เดือนมิถุนายนเนี่ยก็คือประกาศปิดค่ายไปแล้วนะครับ
่
เหลือแค่ศิลปินในค่ายเนี่ยแค่สี่คนเท่านั้น
ใช่ คือเขาประกาศเลยว่าขอปิดชั่วคราวเนี่ยหกเดือน ซึ่งยกเลิกสัญญาศิลปินอื่นๆหมดเลย ตอนนี้เหลืออยู่สี่คนใช่ไหม แต่คือเจนนี่นางก็ยังมีผลงานอื่นๆ ก็ยังมีเพลง ยังมีช่อง YouTube ที่ทำกับแฟนหนุ่มเนี่ยแหละฮะ
อืม
แล้วก็ยังมีงานรีวิวสินค้าอย่างเงี้ยก็มีให้เห็นอยู่นะฮะ และที่ผ่านมาเจ้าตัวไปทำอะไร ศัลยกรรม
เสริมความงาม
เสริมความงาม
ทำสวยเพิ่ม
สวยนะ ฉันถือว่าโอเคนะฮะ
อืม
ทั้งตาทั้งอะไรที่นางไปทำมาถือว่าสวยขึ้นนะฮะ
แล้วก็ยังมีมุมสวีทหวานกับแฟนหนุ่มหมู่ยิวเนี่ยนะครับให้เห็นกันอยู่บ่อยๆด้วยส่วนเรื่องค่ายเพลงนะครับเจ้าตัวก็ไม่เคยหยุดเหมือนกันนะแม้ว่าจะปิดไปปรับปรุงเนี่ยล่าสุดเนี่ยเจนนี่ก็ได้อวดภาพตึกใหม่บ้านได้มาได้หมดถ้าสดชื่นนะครับที่ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วโดยได้โพสต์ภาพนะครับภายในสตูดิโอห้องซ้อมดนตรี
อืม
ห้องซ้อมเต้นห้องอัดเสียงห้องประชุมห้องทำงานโอ้โหหลายห้องมากห้องพักห้องครัวแบบยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมาก
ยิ่งใหญ่มากจริง เราเห็นแล้วเราก็ตกใจหู คือนางก็สุดยอดเหมือนกันนะฮะ
ก็เต็มที่ทุ่มเหมือนกันนะครับพร้อมกับแคปชั่นบอกว่า ดี เอ็ม Studio เนี่ยใช้ว่า ดี เอ็ม นะฮะ
ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยแหละฮะดีเอ็ม
เออ นั่นแหละสตูดิโอห้องซ้อมดนตรีห้องซ้อมเต้นห้องอัดเสียงประชุมทำงานห้องพักห้องครัวตึกใหม่ของบ้านได้หมดถ้าสดชื่นเจอกันมกราคมนี้ค่ายเพลงได้ใหม่ถ้าสดชื่นค่ายเพลงของวัยรุ่นมีฝันเพราะฉันไม่เคยหยุดเดิน
ตัวย่อฮะ บอกเพราะฉันไม่เคยหยุดเดิน
นะฮะ
ต้องบอกว่าหลังจากที่เจ้าตัวโพสต์เนี่ย คนก็เข้ามาบางคนก็เข้ามาชื่นชมในความพยายามความทุ่มเทของนางที่แบบว่าอุ๊ย นางก็สร้างได้ใหญ่โตขนาดนี้นะฮะ คืออันเนี้ยแค่ข้างในคือยังไม่ได้เสร็จทั้งหมด ยังไม่เห็นภาพรวมทั้งหมด แต่ก็คือมันดูยิ่งใหญ่มากจริงๆนะฮะ อย่างห้องอัดเสียงห้องซ้อมเนี่ย แต่มันก็ไม่ไหวก็มีคนเข้ามาแซะเหมือนกันก็แบบอ๋อ เจนนี่ห้าร้อยคือให้เขาห้าร้อยตัวเองก็เลยมีเงินเยอะมาสร้างอะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย ในส่วนของดราม่าก็มี แต่ในส่วนของชื่นชมก็เยอะ